สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่หกร้อยยี่สิบสามนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ลวดลายลักฟ้าไร้เจ้าของวิญญาณแห่งเทพเจ้าสงครามจงปกป้องพลังลมปราณในร่างกายข้า หวังว่าจะไม่พบสิ่งใดที่เป็นอันตรายต่อฉินหนานนะไม่เช่นนั้นข้าเกรงว่าจะมีการต่อสู้ที่ดุเดือดขึ้นแน่ จอมยุทธโลกใต้ฉินหนานเป็นศัตรูที่เจ้าควรสังหารหรือไม่ ไม่แต่ทว่า การที่เขาทำให้ลมปราณของเขาบริสุทธิ์เหมือนหยกเช่นนี้จอมยุทธหนุ่มผู้นี้จะต้องมีความสามารถมหัศจรรย์เป็นแน่ราชาอมตะโลกใต้กล่าวชมข้าเกินไปแล้ว จอมยุทธโลกใต้อาจจะยังไม่รู้หากแท้จริงแล้วฉินหนานครอบครองกายเนื้อโชคร้ายที่หายสาบสูญไปแล้วในยุคโบราณ กายเนื้อแห่งความโชคร้ายอะไรกันทำไมข้าเองถึงยังไม่รู้เลยล่ะ เขายังไม่อาจควบคุมมันได้เต็มที่ลมปราณในร่างกายถึงเป็นเช่นนั้นถ้าอย่างนั้นจอมยุทธฉินหนานมากับพวกเราเถอะ เอ๊ะเขาหายไปไหนแล้วล่ะ ไปอยู่ตรงนั้นไง ชิวหงเจ้าเป็นยังไงบ้างขอบคุณนะที่เข้ามาปกป้องข้านะ ข้าไม่สามารถช่วยพี่ฉินหนานได้เลยแม้แต่น้อยแต่เป็นเรื่องที่ดีแล้วละที่ท่านพี่ปลอดภัยในวันนี้ตอนนี้ข้าจะออกไปจากอาณาจักรเขตแดนสวรรค์หมื่นจังพร้อมกับราชาอมตะฟูเชิงไว้พบกันใหม่นะหวังว่าเราคงได้เจอกันอีกครั้ง โอเคขอให้ท่านปลอดภัยนะ นี่เขาสามารถรอดชีวิตไปได้อย่างนั้นเหรอช่างโชคดีอะไรเช่นนี้กายเนื้อแห่งความโชคร้ายอย่างนั้นเหรอมันคือสิ่งใดกันว่ากันว่ากายเนื้อแห่งความโชคร้ายส่งผลกระทบต่อสวรรค์และพิภพและเมื่อฝึกฝนจนถึงขีดจำกัดของมันแล้วก็จะสามารถส่งผลต่อโชคชะตาของจอมยุทธคนอื่นได้ด้วยแม่นางเซียนจือเจ้าเองก็มีกายเนื้อเซียนเยือกแข็งน่าจะเข้ากันดีได้กับท่านพี่ของข้านะ อย่ามาพูดเรื่องไร้สาระนะ ข้ารับรองได้เลยนะคนอย่างว่านเซียวและคนอื่นๆไม่อาจเทียบเท่ากับพี่ชายของข้าได้เจ้าทั้งสองคนเทียบเท่ากันในด้านเชิงพรสวรรค์และเบื้องหลังเหตุใดเจ้าถึงไม่สนใจเขาบ้างล่ะ ข้าไม่อยากจะคุยกับเจ้าแล้ว เนื่องจากฉินหนานได้รับกายเนื้อแห่งความโชคร้ายเพราะฉะนั้นมันย่อมหมายความว่าเขาจะนำพาโชคร้ายมาให้แน่ข้าว่าพี่หญิงเซียนจือควรอยู่ให้ห่างจากเขาจะดีกว่านะ มันไม่ใช่ธุระอะไรของเจ้าอย่าเข้ามายุ่งจะดีกว่าให้ตายเถอะเจ้าฉินหนาน ผู้อาวุโสราชาอมตะทั้งสามขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของพวกท่านขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้าไว้ผู้เยาว์เป็นหนี้บุญคุณของพวกท่านแล้วเฮ้อย่าเพิ่งขอบคุณนักสิเจ้าคงจะสงสัยเป็นแน่ว่าเหตุใดพวกเราสามคนจึงมีเจตนาที่จะช่วยเจ้าข้าจะไม่อ้อมค้อมก็แล้วกันข้าเชื่อว่าเจ้ารู้ดีว่าทุกคนย่อมต้องการผลตอบแทน ต้องการให้ข้าช่วยอะไรอย่างนั้นเหรอ ช่างเป็นบุรุษที่ตรงไปตรงมาเสียจริง อย่างที่เจ้ารู้ในแคว้นอมตะเก้าสวรรค์ชั้นฟ้ามีแคว้นขนาดเล็กอยู่สามสิบสามแคว้น แต่เจ้าอาจจะยังไม่รู้มีมากกว่าสิบแคว้นอมตะขนาดเล็กที่ยังไร้ผู้ปกครอง พวกมันจึงเป็นแคว้นที่ล้าหลัง แคว้นอมตะขนาดเล็กเหล่านี้มีมรดกสืบทอดที่น่าหวาดหวั่น ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เต๋าเซียนฟูหรือพื้นที่แสวงเต๋า อีกทั้งพื้นที่สำคัญอีกมากมาย สมบัติวิเศษหายากในกายของเจ้านั้นสามารถก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เต๋าเซียนฟูได้ เช่นนั้นมันย่อมจะเปิดพื้นที่ต้องห้ามก่อนเวลาได้ และข้าเชื่อว่าการค้นพบมรดกสืบทอดอันน่าหวาดกลัวในสนามรบโบราณหลิวหวงมันก็เกิดขึ้นจากสมบัติวิเศษหายากในร่างกายของเจ้าเช่นกัน ใช่แล้วละ นี่คือความมหัศจรรย์แห่งสมบัติพิเศษในร่างกายของเจ้า มันสามารถกระตุ้นให้มรดกสืบทอดอันชวนตะลึงปรากฏขึ้นก่อนเวลา ด้วยเหตุนี้ข้าจึงบอกกับผู้อื่นว่าเจ้าครอบครองกายเนื้อโชคร้าย เพราะกลัวว่าผู้คนทั้งหลายจะเกิดความสงสัยและมุ่งหวังสังหารเจ้า ที่แท้ที่ว่ากายเนื้อแห่งความโชคร้ายก็คือกลอุบายที่ท่านตั้งขึ้นนี่เอง หยุดนอกเรื่องแล้วเข้ามาเรื่องของเรากันเถอะ ได้เลยมาเข้าเรื่องกันเถอะ ครั้งหนึ่งพวกข้าเคยค้นพบสถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรพรรดิเก้าสวรรค์ผู้ซึ่งตายไปเมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน อย่างไรก็ดีสิ่งนั้นยังถูกผนึกอยู่ ป้องกันไม่ให้ใครผู้ใดเข้าไปจนบัดนี้ พวกข้ามาช่วยเจ้าก็ด้วยหวังว่าเจ้าจะใช้สมบัติวิเศษหายากของเจ้าเพื่อกระตุ้นเปิดสถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ สถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ ข้าเข้าใจได้ทันทีเลยว่าเหตุใดสามราชาอมตะถึงร่วมมือกันเพื่อช่วยข้า ถึงแม้ว่านั่นจะหมายถึงการขัดเคืองต่อราชาอมตะโลกใต้ก็ตาม โอเค ข้ายินดีช่วยเหลือท่านสุดความสามารถ แต่ข้าไม่อาจรับรองผลได้ว่าข้าจะช่วยเปิดสถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ไหม ได้เลย ดีมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่เจ้าต้องจำเอาไว้ เจ้าต้องห้ามบอกเรื่องนี้กับผู้อื่นเป็นอันขาด ไม่เช่นนั้นอย่าตำหนิพวกข้าที่ต้องโหดเหี้ยมต่อเจ้า ผู้อาวุโสทั้งสามไม่ต้องเป็นกังวลไป ข้าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับอย่างแน่นอน ดีมาก ในเมื่อตกลงกันแล้ว เจ้าจะนำสมบัติวิเศษหายากนั้นให้พวกเราตรวจสอบก่อนจะได้ไหม ผู้อาวุโส สมบัติวิเศษนั้นผสานเข้ากับร่างกายของข้าแล้ว ข้าไม่สามารถนำมันออกมาได้ หากผู้อาวุโสไม่เชื่อ ข้าสามารถเอ่ยคำสาบานต่อสวรรค์และโลกได้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณผู้อาวุโส เวลาไม่คอยท่าใคร พวกเราไปยังสถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์กันเลยจะดีกว่า ผู้อาวุโสหงฉินขออภัยด้วย ข้าเกรงว่าจะไปที่นั่นในตอนนี้ไม่ได้ ข้าได้ทราบข่าวมาว่ามีพื้นที่อมตะโบราณกำลังเปิดขึ้นในเร็วนี้ ข้าปรารถนาจะก้าวสำเร็จอมตะ จากนั้นค่อยเดินทางไปยังสถานที่ที่พวกท่านต้องการ เช่นนั้นจะได้ไหม เหตุใดเจ้าถึงรีบเร่งที่จะเป็นอมตะกันนักเล่า อมตะหงฉินอย่าใจร้อนนักสิ หากจอมยุทธฉินหนานขึ้นไปสู่ความเป็นอมตะ สมบัติวิเศษหายากในตัวของเขาอาจจะส่งผลกระทบต่อสถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้มากขึ้นก็ได้นะ และเราอาจจะไม่ต้องรอนานก็เป็นได้ ที่เจ้าพูดมาก็ฟังดูมีเหตุผลนี่ ไม่เป็นไรหรอกนะ พวกข้าเพียงต้องการพาเจ้าไปเที่ยวดูก่อน หากพื้นที่อมตะโบราณปรากฏขึ้นก็ไม่สายเกินไปที่เจ้าจะเข้าร่วม ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามที่ผู้อาวุโสฟูเชิงพูดก็แล้วกัน ณ ทะเลทรายแห่งหนึ่ง ทะเลทรายนี้อาจจะดูธรรมดาสามัญแต่เต็มไปด้วยอันตราย ข้าเชื่อว่าหากผู้ปกครองไร้เทียมทานทั้งสามไม่ได้เป็นผู้นำทางมา แม้แต่อมตะพิภพก็ยากที่จะรับมือ พวกเรามาถึงแล้วละ